เกมการแข่งขันคู่เปิดสนามนะครับอย่างเป็นทางการหนองบัวพิชญพบกับนครราชสีมามาสด้าก็ลงเล่นที่พิชญสเตเดียมนะครับนี่ถือว่าเจ้าบ้านครับเป็นน้องใหม่ที่เป็นแชมป์ไทยลีก2มาเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยเพราะว่านี่คือการขึ้นชั้นมาสู่เล่นลีกสูงสุดครั้งแรกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงเล่นและก็เล่นที่สนามเจ้าตัวเองแถมมีแฟนบอลเข้าชมด้วยนะครับก็แฟนบอลเข้าชมได้ประมาณสัก 25% ก็ถือว่าค่อยๆขยับเรื่องของจำนวนแฟนบอลเข้ามาหนองบัวครับก็ถือว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยจะได้แชมป์ลีก ที2นะครับแต่ว่า น้าช่วยนะครับสมชายชวนบุญชุม ไม่ได้ทำทีมต่อนะฮะก็เป็นการปรับเปลี่ยนเรื่องของ ตัวกุนซือนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยน้าช่วยก็ โยกไปคุมตราดนะฮะก็เป็นเรื่องของการพูดคุยเป็นเรื่องของเส้นทาง ของการทำงานของ วิถีฟุตบอลไปนะครับการได้ทางด้านของโค้ชวังนะครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับมาคุมทัพเนี่ยแน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับความคาดหวังนะฮะแล้วก็ความกดดันด้วยและช่วยสร้างมาตรฐานของหนองบัวไว้ดีมากนะปีที่แล้วนี่ถือว่าเป็นแชมป์ที่มาได้อย่างสวยสดงดงามมากๆแล้วก็ในเรื่องของการทำทีมตามประสบการณ์ของน้าช่วยแน่นอนว่ามันค่อนข้างที่จะ ติดตราตรึงใจนะสำหรับแฟนๆของทางหนองบัวเองเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนมาเป็นโค้ชวังเนี่ยโค้ชวังเองก็ต้องแบกรับภาระและก็ความคาดหวังของทีมไว้พอสมควรนะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจคือการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับโดยเฉพาะโควต้านักเตะต่างชาติที่เราได้เห็น นักเตะ โควต้าต่างชาติเนี่ยเป็น นักเตะใหม่แกะกล่องทั้งหมดเลยนะครับก็เลยกลายเป็นทีมที่ถ้าไม่ได้ติดตามในช่วงของการ pre-season ซึ่งแน่นอนว่าคนคงได้ติดตามน้อยมากนะครับคงอาจจะยังไม่ได้เห็นว่ารูปแบบวิธีการของหนองบัวพิชญเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วล่ะว่า สิ่งที่ หนองบัวคิดเนี่ยนะครับถ้าให้ผมเดาก็คือ โอเคแหละการที่น้าช่วยได้มาสร้างโครงสร้างของหนองบัวขึ้นมาให้แข็งแกร่งมากๆเมื่อปีที่ผ่านมานะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องให้เครดิตกับกุนซือมากประสบการณ์คนนี้ด้วยนะครับแต่ว่าในแง่ของการเล่นลีกสูงสุดเนี่ยนะครับผมวิเคราะห์แบบผมไม่รู้นะว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไรมากน้อยขนาดไหนเราไม่รู้เพราะเราเป็นคนนอกแต่ว่าถ้าการตัดสินใจเลือก ทางด้านของโค้ชวังเข้ามาเนี่ยสิ่งที่การันตีสำหรับผลงานที่ผ่านมาของโค้ชวังก็คือว่าการทำให้ทีม อย่าง PT ประจวบเนี่ยนะครับอยู่รอดปลอดภัยในลีกสูงสุดมาโดยตลอดนะครับ 3-4 ปีที่ทำได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับว่า นี่คือสิ่งที่การันตีเรื่องของผลงานของโค้ชวังนะ โอเคละอาจจะมีฟุตบอลถ้วยอย่าง Toyota League Cup ที่สามารถคว้าไปได้นะครับเมื่อ2ปีก่อนแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ประจวบเองยังเอาตัวรอดในลีกได้นะครับปีแรกอาจจะ สบายๆหน่อยปี2ปี3อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่เพียงแค่ว่าทำให้เห็นว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งครับของทาง ทางด้านของโค้ชวังธวัชชัยก็คือ การมีประสบการณ์ในการเอาตัวรอดนะครับจากการเป็นทีมน้องใหม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็เองก็เป็นคนพาทางด้านของพีทีประจวบขึ้นชั้นมานะครับ แต่เพียงแค่ว่าวันหนึ่งที่ประจวบ ลงทุนเยอะขึ้นนะครับความคาดหวังมากขึ้นแล้วก็อยากที่จะยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นเนี่ย วันนี้โค้ชวังอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นหรือเปล่านะครับจากผลงานเมื่อปีที่แล้วอาจจะทำให้เห็นอย่างนั้นนะครับแม้ว่าการได้โทฟี่เนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เห็นว่าล่ะมันขยับขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ในฟุตบอลลีกก็ยังต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นเพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ของประจวบเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะครับในการที่อยากทีมลงทุนเยอะอยากยกระดับขึ้นไปแต่ว่าโอเค ปีที่แล้วถ้าเราเรื่องของเงื่อนไขปัจจัยในการที่ทำไมประจวบไปหนีตกชั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าในส่วนของโควิดต่างๆก็มีส่วนนะครับ เรื่องของตลาดซื้อขายที่มันปรับเปลี่ยนตลาดอยู่เรื่อยแล้วก็ตัวที่อยากจะดึงมามันก็ไปติดว่าเข้าประเทศไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นส่วนที่เป็นเงื่อนไขปัจจัยแต่ว่าแน่นอนครับพอคนทำงานแล้วมันไม่ได้ผลอย่างที่คิดเนี่ยข้ออ้างต่างๆมันก็คงจะเป็นไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่โค้ชวังการันตีการพาประจวบอยู่รอดในลีกสูงสุดมาได้ 3-4 ปีติดเนี่ยมันทำให้เห็นเลยครับว่าหนองบัวอาจจะเล็งเห็นตรงนั้นนะครับการที่ เขาเองหาใครสักคนหนึ่งที่จะมาเริ่มต้นประคองให้ทีมอยู่ในลีกสูงสุดให้ได้แข็งแรงก่อนที่จะไปคิดถึงเรื่องอื่นก่อนที่จะไปคิดถึงเลขตัวเดียวก่อนจะคิดถึงการลุ้นแชมป์เนี่ยอันดับแรกคือการหาใครสักคนหนึ่งที่มีประสบการณ์เล่นอย่างไรคุมทีมอย่างไรนะฮะจัดทัพยังไงเสริมทัพยังไงให้อยู่รอดปลอดภัยได้ซึ่งวันนี้ครับสิ่งที่เห็นก็คือ ในเกมเนี่ยเราเห็นเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่ หนองบัวต้องการจากโค้ชวังแล้ววันนี้สามารถตอบโจทย์ได้นะครับวันนี้เราได้เห็นตัวต่างชาติที่ลงมาแล้วใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าต่างชาติของทาง หนองบัวพิชญะเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้เลยว่าไม่รู้เลยว่า <laughs> เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเป็นต่างชาติใหม่แกะกล่องนะครับวันนี้ก็มีตัวออกสตาร์ทอย่างทางด้านของอริซอน ทิราบาซี่นะครับโอ้โหชื่อนี้ก็ไม่คุ้นอยู่แล้วจากบราซิลนะครับ นี่ก็หนึ่งคนที่ได้เป็นตัวจริงรวมไปถึง ตัวอย่างมาฮานราฮานี่นะครับ นี่ก็เป็นนักเตะอิหร่านนะครับ แล้วก็ตัวรุกเนี่ยน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีดอร์โฮทางด้านของโฮเคนครับ โคเฮนนะฮะโอ้โห ต้องขออภัยว่าออกเสียงไม่ถูกเลยเพราะว่า ใหม่มากนะฮะเป็นตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลยรีดอร์โฮเคนนี่เป็นอิสราเอลนะครับและที่แจ้งเกิดได้แบบเต็มตัวเลยก็คือตัวรุกกองหน้านะครับที่เหมาคนเดียว2ประตูนั่นก็คือฮามิลตันซัวเรสนั่นเอง ใช้ได้ครับใช้ได้คือเราเห็นเลยว่าคุณภาพของตัวบราซิลเนี่ยมันก็ การันตีเรื่องอยู่แล้วนะฮะเรื่องของเทคนิค basic ต่างๆและการปรับตัวแล้วก็เราเห็นอิสราเอลมาแล้วนะครับในส่วนของ ปีที่แล้วนะครับที่ เราได้เห็นว่าตัว ทีมจากอิสราเอลเนี่ย เล่นในลีกบ้านเรา ได้นะผมมองว่าตัวจากอิสราเอลเองกลายเป็นมิดฟิลด์หรือว่าเป็นพวกประเภทจอมทัพที่น่าจับตามองนะครับอย่างที่เราเห็นว่า ปีที่แล้วเนี่ยมีกิริคันยุคนะครับมาสร้างสีสันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ความลงตัวของตัวผู้เล่นต่างชาติของหนองบัวเนี่ยมาแล้วนัดแรกคลิกเลยนะครับบอกเลยว่าคลิกเลยแล้วทำให้เห็นว่า มีความอันตรายนะครับไม่โดยเฉพาะตัวอย่างแฮมิลตันที่ดูจะครบเครื่องมีเทคนิคเรื่องของบราซิลแล้วก็รูปร่างที่สูงใหญ่วันนี้ก็เหมาเป็นคนเดียว2ประตูคราวนี้พอไปดู เทียบกับตัวไทยที่มันเล่นด้วยกันมา จากชุดของน้าช่วยเนี่ยนะฮะนำตั้งแต่ผู้สาทางด้านของเซนเตอร์แบ็กนะฮะ ยุทธพงศ์ศรีละครตรงกลางอย่างเลอสันเทียมราชนะฮะตัวริมเส้นอย่างณัฐวุฒิคำริน นะฮะมีตัวที่เข้ามาเสริมอย่างสถาพรแดงศรีที่ประสบการณ์จากปีที่แล้วกับตราดเนี่ยแจ้งเกิดถึงขนาดติดทีมชาตินะครับผู้รักษาประตูที่ตามโค้ชวังมาอย่างณัฐพงษ์ขจรมาลีเหล่านี้มันค่อนข้างที่จะกลมกล่อมนะผสมผสานได้ดีแล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งที่จะต่อยอดก็คือว่าเราจะเห็นว่าเกมในบ้านของหนองบัวเนี่ยน่าสนใจครับคือเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะเป็นการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งนะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคราวนี้การออกสตาร์ทแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสที่พวกเขาจะจุดติดได้เร็วนะครับโอเคละเส้นทางมันยังอีกยาวไกลนะครับแต่ว่าเราเห็นแล้วล่ะรูปแบบวิธีการของโค้ชวังเนี่ยชัดเจนนะครับคือมันอาจจะเทียบกับ ทางด้านของประจวบในช่วงหลังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าประจวบในยุคของโค้ชวังเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างบ่อยนะครับโดยเฉพาะในโควต้าต่างชาติเราจะเห็นว่า เปลี่ยนกองหน้าบ่อยมากนะครับทำให้เกมการแข่งขันเนี่ยในเรื่องของรูปแบบวิธีการมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปีนี้ออกสตาร์ทมาเห็นรูปทรงทันทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาแบบถ้าผมไม่รู้นะว่าหนองบัวเขาตีเขาเรียกว่าเป้าหมายไว้ขนาดไหนแต่ว่าถ้าเป็นน้องใหม่ที่แบบขออยู่รอดแล้วแบบลุ้นเลขตัวเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าทรงแบบนี้ ดูกันยาวๆครับมีโอกาสเพราะว่ามันดูครบเครื่องอ่ะตัวไทยก็มีประสบการณ์ในลีกสูงสุดมาอยู่แล้วนะครับจับกลุ่มเล่นกันมานานแล้วก็ตัวต่างชาติดูดีมีอนาคตแต่อ่ะต้องดูกันยาวว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่น้อยๆวันนี้ยินดีด้วยกับทางด้านของ3แต้มแรกในประวัติศาสตร์ของทีมพญาไก่ชนนะครับทางด้านของหนองบัวพิชยะน้องแฟนๆก็น่าจะได้ happy กันกับ3แต้มแรกในประวัติศาสตร์สโมสรในลีกสูงสุดเรียบร้อยไปดูทีมแพ้กันบ้างครับนครราชสีมาของโค้ชโจธีรศักดิ์นะครับปีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นต่างชาติที่ ต้องบอกว่าเกือบจะยกชุดแหละนะครับเพราะว่าถ้าจะมีแบบตัวหลักๆที่ยังอยู่ก็คืออามาดูอัตตาล่านะครับเป็นตัวริมเส้นที่ อยู่กับโค้ชโจมานานปีที่แล้วก็อยู่ที่โคราชด้วยกันแต่การขาดทั้งกีดี้คันยุกนะครับแล้วก็เดนิสมูริโลอันนี้ก็แน่นอนครับปีที่แล้วเขาคือกลไกสำคัญนะครับในเลกที่2ที่ทำให้โคราชเนี่ยฟอร์มเปรี้ยงป้างขึ้นมามันก็ไม่แปลกครับที่จะพอมาเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับพอดูวันนี้เนี่ยตัวที่เข้ามาแทนทางด้านของเดนิสและก็ทางด้านของคันยุกเนี่ยนะครับ ในตัวตำแหน่ง playmaker อย่างมาโคซาฮเน็กนะครับแล้วก็กองหน้าอย่าง ทางด้านของควาเม่ การิครินะฮะ <laughs> ชื่อแกน่ารักมากควาเม่คาริครินะฮะก็ ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลาวันนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือโคราชเองพอไปเจอวันนี้ต้องยอมรับว่าสนามอาจจะมีส่วนนิดนึงนะครับ มีส่วนกับเกมนะครับไม่ได้มีส่วนกับทีมใดทีมหนึ่งเพราะว่าก็เล่นสนามเดียวกันเนี่ยคราวนี้ พอ บอลของโคราชก็ต้องใช้บอล passing ซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับด้วยความที่หนองบัวเองก็เล่นรับค่อนข้างแน่นนะครับ บอลยาวเนี่ย อาจจะ ลำบากเพราะว่าพื้นที่มีค่อนข้างน้อยแต่จริงๆอ่ะมันก็เป็นบอลที่ ผัดกันสู้กันในแดนที่ ต้องบอกว่าสูสีนะแต่เป็นแค่ว่าจังหวะจบสกอร์สุดท้ายเนี่ย สำคัญคือ ทางด้านของหนองบัวได้ประตูก่อน แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ประตู2ลูกด้วยในครึ่งแรกครึ่งหลังเลยเล่นง่ายเลยครับโคราชเนี่ยจุดหนึ่งก็คือโอเคตัวรุกต่างชาติ2คนต้องปรับนะฮะต้องจูนกันนะครับจูนกับทีมใหม่แล้วเราก็ต้องมารอดูว่าคาเม่คาริคารินี่แกจะ ตอบโจทย์หรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นต่างชาติมาใหม่แก่กล่องก็ลักษณะเดียวกับหนองบัวเลยครับมาแล้วมันเปิดตัวดีมันจูนทันทีมันเริ่มต้นดีเนี่ยมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแต่ในกรณีของโคราชแน่นอนบอลมันแพ้คราวนี้ก็ต้องมาดูว่า จะสามารถจูนได้ทันทีหรือไม่อันนี้น่าสนใจนะครับอีกเรื่องนึงที่ผมมองว่าน่าจะเป็นปัญหาในระยะยาวของโคราชก็คือการที่พวกเขา ใช้ เกมรับเป็นไทยหมดนะครับปีที่แล้วเนี่ยมันก็สร้างความมั่นอกมั่นใจนะครับให้กับทีมงานทั้งหมดเพราะว่า นักเตะต่างชาติที่ดึงเข้ามานะครับเป็นเกาหลีนี่ก็ ไม่สมบูรณ์นะมีอาการบาดเจ็บเพราะเนี้ย การปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นก็เลยไปยัดกองหน้าเป็นตัวลุกเป็นต่างชาติไปหมดเลย นะครับ มันก็ทำให้เห็นว่าเกมรับเป็นตัวไทยเนี่ยมันยังมีความผิดพลาดให้เห็นแหละนะครับเราก็ต้องยอมรับว่า นักเตะต่างชาติก็ยังมีความเขาเรียกว่าศักยภาพนะครับที่ดีกว่านักเตะไทยแน่นอนวันนี้เราเห็นเลยว่า2ประตูที่เสียเนี่ยนะครับก็โอเคละมันอาจจะมาจากความผิดพลาดในส่วนบุคคลบ้างอย่างเช่นประตูแรกที่ฝั่งของธนชัยหนูราชออกมาแล้วไม่ถึงบอลนะครับแต่ว่าเราก็จะเป็นภาพรวมของการที่ทำให้เห็นว่าพอมันไม่มีกองหลังตัวต่างชาติเนี่ย มันก็ทำให้ความแข็งแกร่งในเกมรับ น้อยไปด้วยนะครับโดยเฉพาะพอไปเจอกองหน้าต่างชาติแล้วเนี่ยก็ไม่มีตัวชนไม่มีตัวบู๊ด้วยกันเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เห็นว่า ปีนี้นะครับอย่างน้อยตีไปว่าเลกแรกเนี่ยที่ตลาดยังต้องใช้ตัวนักเตะแบบนี้อยู่เนี่ยโคราชจะเอาตัวรอดจากเกมรับที่มีแต่นักเตะไทยได้หรือไม่นะครับนี่ก็ผมว่า2ส่วนใหญ่ๆนะครับการเปลี่ยนแปลงกองหน้าต่างชาติที่ยังต้องรอวันที่ปรับตัวได้และ2คือบททดสอบของนักเตะไทยในตำแหน่งตัวรับทั้งหมดนะครับอันเนี้ยนี่ก็ถือว่าเป็นอีกบททดสอบหนึ่งแล้วก็คงจะอีกเรื่องก็คือเรื่องของขุมกำลังที่มันเปลี่ยนไปจากปีก่อนพอสมควรนะครับปีที่แล้วก็ มีชิดชนกที่ดุดันขึ้นมาเป็นตัวเปลี่ยนสกอร์เปลี่ยนเกมได้ก็ไม่อยู่กับทีมแล้วเพราะฉะนั้นขุมกำลังของโคราชเนี่ยต้องยอมรับว่า เป็น squad ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ชื่อชั้นของผู้เล่นเองก็ไม่ใช่ระดับซูเปอร์สตาร์ก็ต้องอยู่ด้วยเรื่องของแท็กติกเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกการบ้านหนึ่งแล้วกันนะครับของโค้ชโจที่น่าจะต้องมีงานหนักรออยู่แต่จริงๆแล้วปีที่แล้วก็ไม่ได้ต่างกับปีนี้นะครับปีที่แล้วด้วยความที่ว่าสนามไม่พร้อมด้วยเล่นนอกบ้าน5เกมติดแล้วก็ได้มาแค่ถ้าผมจำไม่ผิด3แต้มนะถ้าจำไม่ผิดนะครับมันก็เลยทำให้เห็นว่าการปรับจูนของโค้ชโจเนี่ยไม่ได้ต่างจากปีที่แล้วเลยนะครับแต่ว่าถ้าแฟนโคราชยังเชื่อมือในตัวของโค้ชโจนะครับผมเชื่อว่าโคราชก็ยังดีพอนะครับกับทีมชุดนี้แต่เพียงแค่ว่าโอเคเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าการผสมผสานของทีมชุดปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือหลังเกมที่ผมมุมมองที่มองเห็นนะครับในเกมที่เราได้ติดตามนัดเปิดสนามมานะครับก็ เป็นนัดเปิดสนามที่ทำให้เห็นว่าทุกปีเนี่ยจะมีทีมน้องใหม่นะครับที่ฟอร์มแรงขึ้นมาเดี๋ยวเราดูว่าปีนี้จะเป็นหนองบัวพิชญหรือเปล่านะครับ